โอ้ยมันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย กูจะบ้า
เขาเขาจูง
เอ้าอีบ้า
เขาเขาจูงเขา
เอ้า ใครอีกเนี่ยโอ้ย
เขาจูง
โอ้
เขาจูงปลาดุก
ย กูจะบ้า
มันคือปลาดุกหรือปลาช่อนวะ ปลาดุกที่เห็นเห็นเหมือนมีหนวด แล้วเขาก็จูง น่าจะอ้าวที่จีนปะน่าจะที่จีนปะ เขาจูงกัน อย่างนี้เลย ก็คือเหมือนพาปลาไปเดินเล่นนะเออเหมือนเราพาหมาพาแมวอะเอาพาหมาพาแมวมาเดินเล่นป้าป้าไปไหนอะอ๋อพาปลามาเดินเล่นเงี้ย หรือมองอย่างแง่หนึ่งคุณป้าอาจจะไปซื้อปลาที่ตลาดปลาเป็นๆที่กำลังจะโดนเชือดแล้วคุณป้ากำลังจะเอาปลาไปปล่อยแต่ที่ร้านเนี่ยบอกว่าถุงมันหมดน้ำก็หมดคุณป้าก็เลยจูงปลาไปปล่อยโอ้ มึงเพ้ออะไรเนี่ยปิม ก็มีโอกาส เฉียบ เฉียบมามันก็มีโอกาสคุณผู้ชมนะคอมเมนต์ยังบอกเลยทางร้านไม่มีถุงให้ค่ะลูกค้านี่มีโอกาสทั้งนั้นนะ